ยินดีด้วยครับอาร์มวันนี้กับ2ประตูที่ทำให้ทีมเก็บ3แต้มโดยเฉพาะลูกที่2เนี่ยเหมือนจะมีปัญหารู้สึกไงบ้างว่าจะไม่ได้ใช่ไหม
ก็ก่อนอื่นเลยก็วันนี้รู้สึกดีใจครับที่ทีมสามารถเก็บ3แต้มได้ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าเกมแรกมันยากเสมอสำหรับการเริ่มต้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ เตรียมทีมกันได้ไม่นาน เราก็ยังไม่ค่อยมีเกมกัน แล้วก็วันนี้ก็ได้เป็นการเริ่มต้นที่ดี แล้วก็วันนี้ดีใจที่ทีมเก็บ3แต้มได้ครับ
การที่เรากลับมาจากไปซ้อมกับเลสเตอร์เนี่ยมันส่งผลยังไงกับฟอร์มการเล่นของเราบ้างไหมรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นหรือว่าการยิงประตูคมขึ้นผิดหูผิดตาเลย
ครับก็ได้ไปฝึกที่นู่นก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ แล้วก็แน่นอนว่าการแข่งขันที่นู่นมันสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องยิ่งปรับตัวให้ไวแล้วก็แน่นอนการแข่งขันที่นู่นการฝึกซ้อมที่นู่นมันหนักอยู่แล้วอะไรเงี้ย พอได้กลับมาที่นี่ก็ถือว่าร่างกายก็เริ่มกลับมาดีขึ้นสมบูรณ์ครับ
เป็นฤดูกาลที่เปิดฤดูกาลได้สวยมากสำหรับ2ประตูแรกที่เราทำได้ ปีแล้วเราได้ลุ้นดาวซัลโวแต่ก็ดันมาเจ็บยาวซะก่อนปีนี้ยังหวังจะลุ้นดาวซัลโวเหมือนปีแล้วไหมครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้อง แน่นอนว่าผมเล่นฟุตบอลเพื่อความสนุก ซึ่งแน่นอนว่าถ้าผมลงไปแล้ว ผมสนุกกับฟุตบอล แน่นอนว่าเชื่อว่าผลการแข่งขัน แล้วก็ รวมกับฟอร์มของทีมฟอร์มของตัวเองมันก็จะดีขึ้นครับ
พูดถึงเรื่องการทำประตูปีนี้ยังมีอัดฉีดจากพ่อเนอีกไหมครับ
แน่นอนครับยังมีอยู่ครับ
ยังมีอยู่โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ